รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพค่ะ Healthy Club วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงพยาบาลบางละกำค่ะ โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโมเดลการรักษาโรคเบาหวานโดยไม่ใช้ยา ที่นี่นะคะมีโรงพยาบาลเบาหวานสงบภูวดลโมเดลค่ะ ซึ่งการรักษาเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะเป็นไปได้หรือไม่ ถ้าไม่ใช้ยาและสามารถรักษาเบาหวานด้วยวิธีการอย่างไร Healthy Club วันนี้มีคำตอบค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราอยู่กับผู้ที่เป็นผู้คิดค้น และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรักษาเบาหวานโดยที่ไม่ต้องใช้ยา จนก่อเกิดเป็นโรงเรียนเบาหวานสงบภูวดลโมเดลค่ะ ซึ่งเบาหวานสงบนี้นะคะ คืออะไรมีจุดเริ่มต้นอย่างไร และที่สำคัญเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการรักษาธรรมดาอย่างไร เราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณหมอภูวดลกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตถามก่อนเลยว่าคำว่าเบาหวานสงบมันคืออะไรคะคุณหมอ
โอเคครับก็ปกติโรคเบาหวานนะครับเราจะวัดที่น้ำตาลสะสมก็คือถ้าเกิน
อืม
6.5 เนี่ยถือว่าเป็นเบาหวาน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเบาหวานสงบเนี่ยก็คือ คนไข้เบาหวานที่รักษาจนน้ำตาลสะสมน้อยกว่า 6.5 โดยไม่ต้องใช้ยา
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะ ทั้งประมาณ 90% จะกินยาทุกๆคนเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ทำให้เบาหวานสงบก็คือ
เออ
น้ำตาลสะสมเขาอยู่ในเกณฑ์ของคนปกติเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรม
อืม
ทั้งการกินแล้วก็การปฏิบัติตัวเพราะฉะนั้นวิธีจะรักษาก็ต้องแก้โดยวิธีการปรับวิถีชีวิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการกินแล้วก็จะมีการปรับเรื่องของอาหารแล้วก็การ จำกัดช่วงเวลาการกินแล้วก็การออกกำลังกายการนอนให้พอ
อืม
ก็คือโดยรวมเนี่ยเราต้องปรับที่พฤติกรรมของคนไข้ 100% ถึงจะ
ค่ะ
เบาหวานสงบหรือว่าถ้าภาษาชาวบ้านก็คือหายจากเบาหวานนั่นเองนะครับ
เรามีการทดลองก่อนจนเกิดความสำเร็จอย่างไรถึงมีการนำมาสู่การขยายให้ทุกคนมาเข้าอยู่ในโรงเรียนเบาหวานสงบของเรา
ครับ จริงๆเราเริ่มโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ปี
ค่ะ
63 นะครับเริ่มทำคนไข้เบาหวานสงบรายแรกของอำเภอบางระกำปี 63 ซึ่งก่อนที่เราจะทำเรามีการศึกษาทั้งของ
อืม อืม
ไทยแล้วก็ต่างประเทศมี reference หรือว่ามีคนที่เขาทำได้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงงานวิจัยต่างๆนะครับ
อืม
มาอ้างอิงแล้วก็เรามาทำในคนไข้ ในปี 63 แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำมาทุกๆปีครับ อำเภอบางระกำมีเบาหวานประมาณ 6,700 คนทั้งอำเภอ
จากจำนวนคนทั้งหมด
ประชากร 90,000 คน
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับแต่คราวนี้ว่า
อืม
เราจะเริ่มต้นยังไงในการที่จะทำให้เบาหวานสงบ
ค่ะ อืม
หลังจากที่ในปีแรกๆที่เราทำนะ ปี 63 ทำ50 คน
ค่ะ
64 50 คน
อืม
65 200 66 300 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หมายความว่าแต่ละปีที่เป็น50 50 200ต่างๆทุกคนสำเร็จหมดเลย
<coughs> ปัจจัยสำเร็จจะอยู่ที่ประมาณ 40-50% ที่
ค่ะ
<coughs> ว่า100 คนเนี่ยจะเบาหวานสงบประมาณ 40% ถึง 50% นะครับ
อืม ค่ะปัจจัยหลักของการที่มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือว่าคุณต้องกลับไปใช้ยาเหมือนเดิมมันอยู่ที่อะไรบ้างคะหมอ
หนึ่ง คนไข้ต้องสมัครใจเพราะว่าเขาจะได้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจตามที่เรา
อืม
ให้คำแนะนำไป
ค่ะ
นะครับสองระยะของโรคคือถ้าเป็นนานมากๆ
อืม
10-20 ปีเนี่ยโอกาสที่จะสงบมันก็น้อยลงหน่อยเพราะว่าตับอ่อนเขาอาจจะ
ค่ะ
<coughs> สูญเสียการทำงานไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระยะภายใน5ปีเนี่ยผลสำเร็จมันจะสูงกว่าที่นี่เรา
อืม
เพียงแค่บอกว่าเป็น ตอนน้อยๆเป็นไม่นาน
ค่ะ
จะหายได้เร็วขึ้นแต่ถ้าถึงจะเป็นนานแล้วคุณมีความตั้งใจก็สามารถทำได้เช่นกัน
อืม คือทุกอย่างเหมือนอยู่ที่ใจกลับไปอยู่ที่ใจแต่ว่าในเรื่องของที่คุณหมอจะเข้าไปควบคุมดูแลพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการใช้ชีวิตของผู้ป่วยที่มาอยู่ในโรงเรียนของเราเนี่ยหมอมีวิธีการดูแลควบคุมเขายังไงคือไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
โอเค อันดับแรกหนึ่งเราต้องคุยกับเขาก่อนสมมติว่ามีคนไข้เบาหวานคนหนึ่งเดินเข้ามา
อืม
ในระบบปกติที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะส่งไปคลินิกเบาหวาน
ค่ะ
แล้วก็กินยา
อืม
แล้วอีก3เดือนก็มาใหม่รับยาไปตลอดชีวิตจนเขาเสียชีวิต
ค่ะ อืม อืม
นะครับแต่ถ้าระบบใหม่เมื่อคนไข้คนหนึ่งเป็นเบาหวานเราจะส่งมาทีมให้คำปรึกษา
ค่ะ
ว่ามันมีทางเลือกในการรักษาเบาหวานให้สงบได้
อืม
โดยวิธีการปรับพฤติกรรมแบบคุณต้องทำอย่างนี้นะต้องกินอาหารแบบนี้นะ
ค่ะ
ต้องเจาะน้ำตาลปลายนี้อย่างนี้นะต้องส่งการบ้านนะ
ค่ะ
แล้ว <coughs> ต้องมีเจาะเลือดตามนี้นะถ้าทำแล้ว <coughs> ผลดีจะเกิดขึ้นกับคุณยังไงคุณไม่ต้องกินยาในระยะยาวไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ
แล้วสุดท้ายให้คนไข้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าคุณจะเลือกวิธีการไหนเท่าที่ประเมินจะ
อา
counseling ไปประมาณ100คนเนี่ย 100% ตัดสินใจเข้าประมาณ
อืม
40-50%
ค่ะ
ก็อยากให้ฝากบอกคนที่ยังทานยาอยู่นะครับหนึ่งก็ต้องทำลายไต ทานมากก็ไตนะครับไตไม่ดีผมอยากให้ทุกคนที่เป็นเบาหวานนะครับได้ลองศึกษาทางโรงพยาบาลบารกรรมดูนะครับอย่างเช่นผมที่ผมเข้านั้นตอนนี้ประมาณเกือบปีนะครับปีผมหายปกติเลยครับเบาหวานนะครับ
ตอนนี้ผมป่วยเนาะเกี่ยวกับกระเพาะ ผมก็เข้าโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลก็เจาะเลือดผลออกมาว่าเป็นเบาหวานครับเลยตอนนี้ก่อนผมจะกลับทางหมอเขาก็ให้ยาผมไปทาน ผมไปทานได้3 วัน รู้สึกมึนๆงงๆเลยก็กลับมาหาหมออีกครั้งหนึ่ง เลยตอนนี้หมอนวรัตน์เขาแนะนำให้ว่าที่นี่มีโรงเรียนเบาหวานนะของผอ.ภูวดล โมเดลเนาะเบาหวานโมเดลเข้าไหมทีแรกผมก็เอ๊ะเป็นยังไงจะเข้าดีหรือไม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยก็ตัดสินใจไม่กินยาก็เข้าโรงเรียนเบาหวานตัวญาติตัวผมเองเนี่ยญาติผมแม่เอ่ยพี่เอ่ยก็เป็นโรคเบาหวานผมเห็นเขาทานยาถึงก็ต้องฟอกไตละมีผลให้ข้างเคียงให้ผมเห็นอยู่เลยตอนนี้ผมก็ตัดสินใจเข้าโรงเรียนทำให้ได้ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ทานยามา3 ปีละ
อ๋อตอนผมมาตรวจร่างกายครับมาตรวจร่างกายมาเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลฮะ ทีนี้พอหมอเช็คแล้วน้ำตาลมันเยอะ แล้วก็ไปเจาะเลือดโอ้โหตอนนี้เรารู้ตัวเลยว่าเป็นเบาหวานฮะ
สูงมากไหมตอนที่เจาะเลือดเจอเท่าไหร่คะ
200กว่าครับน้ำตาล200กว่ากินยาคุณหมอให้ยาไปทาน1 เดือนแล้วทีนี้ผมมาเจอคุณหมอต้อมกับคุณหมอแขกฮะเขาชวนเข้าโรงเรียนเบาหวาน ทีนี้ผมก็ไม่ชอบทานยาอยู่แล้วไงผมก็ มาเลยมาที่โรงเรียนครับผมคิดว่าการทานยาเนี่ย มันส่งผลไม่ดีต่อร่างกายเราอยู่แล้วเพราะว่า แรกเริ่มเดิมทีเลยคุณแม่ผมเป็นไงฮะเป็นโอ้โหผมตกใจมากเลยแล้วทีนี้ผมมาเป็นอีก เราต้องทานยาไปตลอดชีวิตซะมั้งผมก็คิดอย่างนี้ มาตอนหลังผมมาเจอคุณหมอนี่แหละโอ้ไม่ทานยานี่ผมชอบมากเลยฮะ
คือในช่วงแรกสมมติว่าถ้าคนไข้เขาตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับเราก็จะส่งไปเจาะเลือด
ค่ะ
ประเมินร่างกายเขาทั้งหมดเลย
อืม
2ไปเจอ <coughs> พยาบาลสอน
ค่ะ
การเจาะเลือดการทำ IF นะครับ นักโภชนาการสอนการกินเรื่องโลคาร์บ
อืม
ตัดแป้งน้ำตาลอาหารที่เขาจะต้องกิน
ค่ะ อืม
กายภาพออกกำลังกายเภสัชจะสอนวิธีการปรับการกินยาให้เหมาะสมกับ
ค่ะ อืม
ช่วงเวลาการกิน นะครับซึ่งก็ในบางระกรรมเราจะมีครบเป็นสหวิชาชีพ ทุกวิชาชีพให้คำเนี่ย
ครบทุกด้านอยู่แล้ว
ถูกต้องครับแล้วหลังจากที่เขาได้ความรู้
ค่ะ
เราก็จะให้เขาไปปฏิบัติที่บ้าน
อืม
แล้วก็ส่งการบ้านทางไลน์
ค่ะ
นะครับแล้วก็เจาะเลือดนะครับ <coughs> ของเราจะ ใช้ ที่ผ่านมาเจาะเลือดส่งทางไลน์แต่เดี๋ยวนี้ ให้อสม.ไปเจาะเลือดหรือไม่ก็คนไข้เจาะเลือดเองข้อมูลมันจะผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ขึ้นไปอยู่บนคลาวด์นะครับแล้วก็เราจะใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มในการมอนิเตอร์คนไข้
อืม อืม ค่ะ
นะ
ผลข้างเคียงหรือภาวะอันตรายอื่นๆจากการที่รักษาเบาหวานแล้วกินยามันมีอะไรน่ากลัวบ้างคะ
ครับคือจริงๆอ่ะ ถ้าเบาหวานถ้ายังต้องกินยาแสดงว่าน้ำตาลเขาต้องสูงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการที่น้ำตาลเขาสูงเนี่ยมันจะมีผลกับหลอดเลือด
อืม ค่ะ
ทำให้หลอดเลือด ตีบ
อืม
นะครับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเป็นโรคไต
ค่ะ อืม
ซึ่งวันนี้ ถ้าเราคุมไม่ดีเราต้องกินยาแล้วต้องเพิ่มเป็นยาฉีด สุดท้ายก็จะไปจบด้วยภาวะแทรกซ้อน
อืม
นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำให้เขาเบาหวานสงบเขาไม่ต้องใช้ยาเลยแสดงว่าเขาน้ำตาลมาสูงเหมือนคนปกติ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นคนปกติก็ความเสี่ยงกับโรคหลอดเลือดอัมพฤกษ์มันก็จะน้อยกว่าคนที่เป็นเบาหวานแน่นอน
อืม เหมือนเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมถือว่าเป็นโมเดลที่ดีมากๆที่เกิดในพื้นที่ของโรงพยาบาลบางระกำคุณหมอคะณตอนนี้เองการต่อยอดโมเดลนี้ในพื้นที่ของประเทศไทยมันมีทิศทางเป็นยังไงไปต่อบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็ทางบารกรรมก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ที่มาดูแลมาศึกษาดูงานเรื่อง เบาหวานสงบหรือ DM Remission นะครับภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ เราก็ได้ นำเสนอแล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มทำปี 63 เนี่ย มีโรงพยาบาลที่มาดูงานเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า 50 โรง
ค่ะ
ทั้งประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็มีการขยายมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ในระดับ นโยบายของกระทรวง เขามีนโยบายให้จัดตั้งคลินิกเบาหวานสงบทุกโรงพยาบาล
ค่ะ อา
อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อน
ค่ะ
ได้ค่อนข้างดีมากนะครับ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะกับการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมในเรื่องของเบาหวานความสำเร็จที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่คุณหมอดูแลอย่างพื้นที่ของอำเภอบางระกำเองในแต่ละปีเรามีผู้ป่วยที่จากเดิมเป็นเบาหวานต้องพึ่งพายาแล้วหายจากภาวะเบาหวานแล้วก็มีการคุมพฤติกรรมการกินต่อไปอย่างเงี้ยปีปีหนึ่งจำนวนเท่าไหร่คะคุณหมอ
อย่างที่เรทอัตราในการ รักษาให้สู่เบาหวานสงบมันจะอยู่ที่ประมาณ 20-30%
อืม
ถ้าโดยรวมตั้งแต่3ปีที่ทำมานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้า ในต่างประเทศก็จะคล้ายๆกันคือปีแรกๆจะอยู่ที่ประมาณ 50 ปีที่2ที่3ก็ลดลงมา 20-30% แต่ยังไงก็ตามมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราทำตรงนี้ได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
บางรายที่เบาหวานถึงเบาหวานไม่สงบแต่เขาสามารถลดยาเบาหวานได้กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ถือว่าสำเร็จนะครับ
ค่ะ อา
หรือแม้กระทั่งบางคน อาจจะลดยาด้วยแล้วก็น้ำตาลสะสมแทนที่เขาจะสูงก็กลับมาลง
อืม
มาอยู่ในระดับที่ต่ำลง
ค่ะ
ก็เป็นผลดีกับคนไข้เช่นกัน
ค่ะ
จริงๆตอนนี้อย่างเอาในพิษณุโลกก่อนละกันนะครับทางพิษณุโลกเราก็มี ท่านสาธารณสุขจังหวัดมีนโยบายที่จะให้ทุกโรงพยาบาลชุมชนหรือทุกโรงพยาบาลพุทธกับมน.เนี่ยมีคลินิกเบาหวานสงบในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ตอนนี้ทางบารกรรมจะเป็นเจ้าภาพแหล่ง เขาเรียกว่าโคชชิ่งหรือว่าสอนทีมงานนะครับ
อืม
ให้สามารถทำเรื่องเบาหวานสงบเหมือนบารกรรมเป๊ะเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปอยู่ที่ทุกอำเภอ
ค่ะ
ในพิษณุโลก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่2อยากจะเข้าโครงการหรือว่าอยากจะรักษาแบบไม่ใช้ยา ก็สามารถไปติดต่อที่โรงพยาบาลอำเภอของตัวเองได้เลยโรงพยาบาลชุมชน
อืม ค่ะ ใกล้โรงพยาบาลไหนปรึกษาได้ขอแค่ใจเราพร้อม
ใช่ครับ
ที่ต้องมามีการควบคุมเพราะคุณหมอบอกแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของพฤติกรรมเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าอย่างที่คุณหมอเน้นย้ำนะคะว่าเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการกินหรือว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆ Happy Health วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะไปดูว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเบาหวานต้องการที่จะควบคุมจะต้องมีพฤติกรรมการกินอย่างไรและจะต้องออกกำลังกายควบคู่ไปอย่างไรบ้างติดตามได้ใน Happy Health ค่ะ
IF เนี่ยคือการกินแบบจำกัดช่วงเวลานะคะ เวลาเราสอนคนไข้เราจะไม่ใช้คำภาษาอังกฤษเลย เราจะพูดเป็นภาษาไทยก็คือการกินแบบจำกัดช่วงเวลาเนี่ยมันแบ่งเป็น2ช่วง คือช่วงกินกับช่วงอด ช่วงกินก็คือช่วงที่เราสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกตินะคะ แล้วช่วงอดคือช่วงไหนบ้าง ก็คือช่วงอดหลังจากกินมื้อสุดท้ายไปจนถึง ข้ามไปจนถึงอีกวันของมื้อแรกของวันรุ่งขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราใช้กับคนไข้เราเนี่ย เราจะใช้สูตร 16-8 ก็คือกินใน 8 ชั่วโมง การกินใน 8 ชั่วโมงเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 3 มื้อ
ค่ะ
ตามปกติของชีวิตคนไข้เลย แต่ว่าถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าคนไข้คนนี้กิน 3 เวลากินอยู่ใน 8 ชั่วโมงไหม เราก็จะถามคนไข้อะค่ะว่าคนไข้กิน 8 โมงมื้อเช้ากินกี่โมง กลางวันกินกี่โมง แล้วมื้อเย็นกินกี่โมงเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะนับรวมเวลาที่คนไข้บอก สามารถประเมินได้เลยว่าคนไข้เนี่ยกินเกินเวลาเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะชวนเขาว่าให้เขากินอยู่ใน 8 ชั่วโมงนะ โดยที่มื้อเช้าคุณจะกิน 8 โมงเช้าหรือว่าจะ 9 โมงเช้า ถ้าใครเริ่มมื้อแรกเมื่อไหร่อ่ะบวกไปอีก 8 ชั่วโมง ก็จะเป็นเวลามื้อสุดท้าย อย่างเช่นกิน 8 โมงเช้า ถ้าบวกไปอีก 8 ก็เป็น 16 ใช่ไหมคะ นั้นมื้อสุดท้ายก็ต้องกินไม่เกิน 4 โมงเย็น
เราทราบกันแล้วว่า IF ถือเป็นเรื่องที่สำคัญกับการแบ่งเวลาการกินและการอดอาหารแต่ในช่วงระยะเวลาที่เรากินได้อะไรบ้างล่ะอาหารที่เราควรจะกินวันนี้เราอยู่กับนักโภชนาการแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาหารที่เขาจะกินได้ใน8ชั่วโมงในการทำ IF ของเขาอะค่ะควรจะเป็นอาหารประเภทไหนยังไงบ้างคะ
คือหลักการรักษาเบาหวานแบบไม่ใช้ยาเนี่ยเราจะใช้หลักการ low carb นะคะ
ค่ะ
โดยสื่อที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้รูปแบบของสัดส่วนจานอาหารสุขภาพ 2-1-1
อ่า
เพื่อปรับให้คนไข้เนี่ยจากที่เขาเคยกินคาร์โบไฮเดรตคือคาร์โบไฮเดรตคือข้าวแป้งน้ำตาลเยอะๆเนี่ยปรับให้เป็นรูปแบบของข้าวแป้งน้อยก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
โดยการแบ่งจานอาหารออกเป็น4ส่วน
ค่ะ
2ส่วนเนี่ยจะเน้นเป็นผักใบ เราจะไม่เน้นผักหัวนะคะ
อืม
เพราะว่าผักหัวเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มแป้งทันทีนะคะ
ค่ะ อา
ในส่วนที่เขาต้องควบคุมเนี่ยคือกลุ่มคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ
นะคะ อันเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ ในแง่ของโภชนาการจะอยู่ที่ประมาณ 1-1.5 ส่วน
อืม
นะคะ แล้วก็ในส่วนโปรตีนเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เป็นกลุ่มอาหารที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตซึ่งคนไข้สามารถทานได้เยอะ คือง่ายๆเลยว่าผักใบกับเนื้อสัตว์สามารถทานได้เยอะ แต่เราใช้รูปแบบ
อา
เพจโมเดลในการปรับพฤติกรรมจาก
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตเยอะๆเป็นคาร์โบไฮเดรตน้อยๆก็จะมีคนไข้แบบว่าส่งบางคนมีคนไข้บางคนเนี่ยที่เขาติดผลไม้
อืม อืม
ค่ะติดผลไม้คือจะกินผลไม้ตามมื้ออาหารทุกมื้อเลย
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มผลไม้อะค่ะในแง่ของโภชนาการเนี่ยพวกกลุ่มผลไม้หรือนมเนี่ยมันจะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ด้วยซึ่งมันจะต้องเป็นสารอาหารที่ผู้ป่วยเบาหวานจะต้องควบคุมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะแนะนำ
อืม ค่ะ
ว่านมหรือผลไม้เนี่ยให้เขาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งส่วนของโภชนาการนะคะ
อา อา
แต่ว่าเนื้อสัตว์กับผักทานได้เยอะทีนี้มันจะมีก็คือว่ามีผลไม้ด้วยจากข้าวเขาส่งมาครึ่งจานเราก็จะต้องลดเหลือเศษ1/4ของจาน
ค่ะ เพราะว่าเราบวกผลไม้มาแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
มีแนะนำไหมคะว่าผลไม้ใดควรทานสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและผลไม้ใดควรหลีกเลี่ยงไปเลย
ถ้าเป็นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเราจะแนะนำให้ทานผลไม้หวานน้อยหรือนับเป็น
อย่างเช่น
เช่นฝรั่งชมพู่
อืม
แอปเปิ้ลแก้วมังกร
ค่ะ อา
หรือถ้าจำง่ายๆเลยให้คนไข้กะง่ายๆเนี่ยก็ประมาณ 6-7 ชิ้นคำต่อวัน
ต่อวัน
นะคะเพราะไม่งั้นคาร์โบไฮเดรตอะที่ได้มันจะเกินเพราะว่าคนที่รักษาเบาหวานแบบ
อืม
remission ไม่ใช้ยาเนี่ยจะต้องควบคุมคาร์โบไฮเดรตแบบเข้มข้น
อืม
ซึ่งเราจะต้องมีการให้ความรู้เรื่องอาหารแลกเปลี่ยนแต่ละหมวดว่าหมวดไหนมีคาร์โบไฮเดรตบ้าง
ค่ะ คือนอกเหนือจากผลไม้ที่เราต้องเลือกแล้วว่าอันไหนหวานน้อยอันไหนหวานมากโปรตีนทุกอย่างที่เป็นโปรตีนเราทานได้หมดเลยไหมหรือว่าเราควรจะเลือกว่าอันนี้ไม่ควรทานอันนี้ควรทาน
ค่ะ ในส่วนของโปรตีนเราทานได้หมดเลยค่ะเพราะว่าในส่วนของโปรตีนมันจะไม่มีสารอาหารที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตที่กระตุ้นภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็ในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย
อืม
จะต้องทานโปรตีนให้ถึงเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเพราะว่าเวลาเราทาน
ค่ะ
low carb เนี่ยน้ำหนักของคนไข้จะลดลงไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทานโปรตีนไม่ถึงแล้วมีการทำ
อื ม
IF ร่วมด้วยเนี่ยคนไข้เขาจะหลุด IF คือหิวระหว่างมื้อเพราะฉะนั้นโปรตีนจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องย้ำคนไข้เลยว่าต้องกินให้ถึงเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อแล้วก็ลดการหิวจุกจิกระหว่างมื้อเวลาทำ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
IF
ในแต่ละมื้อของเราอ่ะคือเราเลือกให้มันมีคาร์โบไฮเดรตน้อยโปรตีนมากแต่ว่าเราไม่ต้องถึงขนาดขั้นนับแคลเหมือนคนที่ออกกำลังกายไหมคะว่ามื้อนี้ต้องกินกี่แคลหรือว่าไม่เกินกี่แคล
ค่ะ ค่ะ เราจะไม่ใช้หลักการนับแคลอรี่ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าเราจะใช้หลักการที่เน้นสารอาหารที่ลดภาวะดื้ออินซูลิน
อืม
ค่ะ
ค่ะซึ่งนอกเหนือจากการอดการกินเป็นเวลาแล้วเรื่องของอาหารที่ต้องมีการควบคุมในการกินแบบ low carb แล้วเรื่องของการออกกำลังกายการขยับร่างกายก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในผู้ป่วยเบาหวานจะต้องมีการออกกำลังกายหรือว่าบริหารร่างกายยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะคุยกับนักกายภาพกัน
ได้ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับการออกกำลังกายในผู้ป่วยเบาหวานมีอะไรที่สามารถทำได้และควรระมัดระวังบ้างวันนี้เราอยู่กับนักกายภาพแล้วสวัสดีค่ะ สำหรับการแนะนำนักเรียนที่มาอยู่ในโรงเรียนเบาหวานสงบของเรา การแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับบทบาทของนักกายภาพนะครับในสำหรับในโรงเรียนเบาหวานก็
อืม
จะต้อง แนะนำในเรื่องของหลักการออกกำลังกาย แล้วก็สอนในเรื่องของรูปแบบการออกกำลังกายว่ามีแบบใดบ้างนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ก็คือผู้ที่เป็นเบาหวานหรือคนไข้ทั่วไปเนี่ยก็คือเข้าใจว่าแค่ขยับหรือฉันทำงานออกกำลังกายก็เป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งละแต่ลักษณะแบบนั้นก็คือเป็นกิจกรรม
อืม อา ค่ะ
ใช้คำว่าเป็นกิจกรรมมากกว่า
อืม
แล้วก็เพราะว่าการออกกำลังกายจริงๆจะต้องมีเรื่องของ ความหนักในการออกกำลังกายเรื่องของระยะเวลาความถี่ในการทำซึ่งแต่ละรูปแบบการออกกำลังกายจะไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งของนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเบาหวานของเราเนี่ยการออกกำลังกายประเภทไหนบ้างที่เหมาะกับเขา
หลักๆเลยก็จะสอน รวมๆเลยก็คือหลักการพื้นฐานเลยก็จะมีอบอุ่นร่างกายออกกำลังกายแล้วก็ คูลดาวน์ก็คือเป็นการผ่อนคลายร่างกายหลักๆเลยก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม
แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ในเรื่องของเพิ่มความทนทานของระบบหลอดเลือดหัวใจก็เป็น cardio
ค่ะมี cardio ด้วยแต่ว่าคือ
ใช่ ใช่ครับแนะนำไป
นักกายภาพต้องประเมินก่อนไหมว่าคนไหนทำ step ไหนอะไรยังไง
ในเรื่องของ cardio เนี้ยเราจะเป็นแนะนำในเรื่องของรูปแบบ การออกกำลังกายของในกลุ่มในผู้ป่วยในแต่ละกลุ่ม
อืม
อย่างเช่นอย่างกลุ่มวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็เราจะให้เห็นภาพง่ายๆก็คือแนะนำในเรื่องของกิจกรรมที่หลากหลาย
ค่ะ
เช่นมีการวิ่งว่ายน้ำกิจกรรมก็คือกีฬาทุกประเภทที่ใช้ความหนักหรือความเร็วแล้วก็ความถี่ในการทำได้หมด
ค่ะ
ในกลุ่มวัยกลางคนก็จะเป็นประเภท วิ่งได้หรือเป็นเต้นแอโรบิกหรือประเภทว่ายน้ำกิจกรรมที่งดแรงปะทะน้อยหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วในกลุ่มผู้สูงอายุก็จะเป็นในเรื่องของงดแรงปะทะเลย
อืม
ก็จะเน้นในเรื่องของป้องกันในเรื่องของการบาดเจ็บหรือว่าสภาวะร่างกายที่ มีข้อจำกัด
ค่ะ
หรือข้อโรคเพราะผู้ป่วยบางคนเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ต้องป้องกันตรงนี้ด้วยก็จะแนะนำใช่เป็นในเรื่องของกิจกรรมเข้าจังหวะ
อืม ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ ค่ะ
รำไทยประยุกต์อะไรพวกนี้ครับให้ไปทำ
อา ซึ่งผู้ป่วยแต่ละคนที่มาในโรงเรียนเบาหวานสงบอะค่ะคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากได้รับคำแนะนำจากคุณหมอแล้วเขาจะได้ไปพบกับนักโภชนาการรวมไปถึงมาหานักกายภาพซึ่งในแต่ละคนก่อนที่เขาจะกลับบ้านไปเราสอนอะไรเขากลับไปบ้างและเราติดตามผลยังไงว่าเขาทำตามที่เราบอกบ้างหรือเปล่า
ในตรงนี้ก็คือในชั้นเรียนเราก็จะมีการสอนนะครับในเรื่องของ รูปแบบในเรื่องของหลักการเลยเนาะประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ
อืม
ขั้นตอนการออกกำลังกายมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็หลักการก็คือเราก็จะสอนสาธิตในเรื่องของในระหว่างการสอนเลย
ทีนี้ผู้ป่วยเบาหวานที่อยู่ในโรงเรียนเบาหวานสงบของเราอะคะใน7วัน1อาทิตย์เนี่ยเขาควรจะขยับหรือว่าออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยสักกี่วันดีคะ
สำหรับการออกกำลังกายก็คือเราจะไม่ฟิกในเรื่องของรูปแบบการออกกำลังกายในแต่ละวัน ก็จะแนะนำในเรื่องของอย่างเช่นถ้าเป็น cardio อย่างเช่นวันแรกคุณเริ่มวิ่งแต่ต้องวิ่งให้ได้ระยะเวลาตามที่กำหนดก็คืออย่างน้อย 30 นาที
ค่ะ 30 นาที
ใช่ถึงจะมีประสิทธิภาพถึงจะเกิดการนำน้ำตาลแล้วก็สลายไขมันนำน้ำตาลออกมาใช้นำพลังงานออกมาใช้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อาจจะพักวันที่2อาจจะยังไม่พักอาจจะเป็นเพิ่มในเรื่องของ
อืม
weight training เพิ่มกำลัง
ค่ะ
เพิ่มมวลกล้ามเนื้อหรือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในมัดนั้นอาจจะเล่นเป็นช่วงต้นแขนหรือหัวไหล่ก็ได้ในวันนั้นก็คือในท่ายกก็คือประมาณ10 ครั้งต่อหนึ่งรอบเนาะ
ค่ะ
ก็คือทำ3รอบนะครับในท่านั้นทำซ้ำ
อืม
แล้วก็วันรุ่งขึ้นอาจจะพัก
ค่ะ
แล้วก็เน้นในเรื่องของการควบคุมอาหารแล้วกับกินโปรตีนให้ถึงอันนี้สำคัญเพราะว่าจะไปช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการซ่อมแซมสร้างใยกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บได้ตรงนี้ครับอาจจะเป็นวันเว้นเป็นวันเว้นวันก็ได้อย่างน้อยถ้าเป็น
ค่ะ
cardio ก็อาจจะเป็น 3-5 วัน
อืม
ใช่หรือถ้าเป็น weight training ก็จะแนะนำเป็น3วัน
ค่ะ
ต่อสัปดาห์ก็ได้อย่างน้อย
ก็คือออกอย่างสม่ำเสมอหรือว่าออกเท่าที่กำลังของเราไหววันเว้นวันก็ได้2วันแล้วก็เว้นไปก็ได้แต่สุดท้ายแล้วนะคะคือต้องทำควบคู่กันไปทั้งออกกำลังกายควบคุมอาหารแล้วก็ในเรื่องของ
ใช่ครับ
IF ด้วย
ใช่ครับ
ก็จะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะภาวะเบาหวานนะคะถือว่าเป็นสภาวะที่คุกคามคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะแต่ว่าจะดีกว่าหรือไม่ถ้าเกิดเราสามารถรักษาเบาหวานให้หายได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพายาเพราะการพึ่งพายานั้นนะคะจะก่อให้เกิดหรือว่าส่งผลในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้ซึ่งเบาหวานสงบนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีของผู้ป่วยเบาหวานในปัจจุบันเลยค่ะหมดเวลาของ Healthy Club แล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ